สวัสดีครับยินดีต้อนรับเป็นเช่นเคยครับพบกันเป็นประจำที่รายการเพลงนี้ต้องฟังครับรายการที่พาทุกคนไปฟังเพลงนะฮะพบกับศิลปินพร้อมกับสัมภาษณ์และเล่นสด แล้ววันนี้จะเป็นใครครับต้องรอติดตามแต่บอกก่อนเลยว่าเป็นหนุ่มร็อกนะฮะแต่จะเป็นใครนั้นไปฟังเพลงเขาครับ
ฉันกำลังมองเห็นตัวเธอที่สับสน ดูเธอวกวน อยู่ตรงที่เก่า ยังแปลกใจ ภายในใจของเธอนั้นดูฉันปวดร้าว มีแต่ความเหงา ความเศร้าในจิตใจ แต่เธอเองก็รำร้องทำได้แค่เลี้ยวมอง รำร้องทำไม และเธอก็เดินมาหาฉัน ฉันได้แต่กลับหลัง และวิ่งลับหายไป สี สีทานยา สีต้องทานยา ให้เธอนั้นหายดี สี สีต้องให้สัญญา ว่าเธอนั้นจะไม่หนี โปรดกลับมาเป็นสีคนเดิม ไม่ไหว มันสั่นไปหมดแล้วใจ ความรู้สึกที่มีข้างใน เมื่อเห็นหน้าเธอ และฉัน จะเก็บเอาไปฝันไหม จะคมตานอนหลับลงเมื่อไหร ให้ผ่านไปในคืนนี้ ฉันก็ฝันถึงเธอที่รำร้องทำ ได้แค่เลี้ยวมอง รำร้องทำไม และเธอก็เดินมาหาฉัน ฉันได้แต่กลับหลัง และวิ่งลับหายไป สี สีทานยา สีต้องทานยา ให้เธอนั้นหายดี สี สีต้องให้สัญญา เธอนั้นจะไม่หนี โปรดกลับมาเป็นสีคนเดิม สี สีทานยา สีต้องทานยา ให้เธอนั้นหายดี สี สีต้องให้สัญญา เธอนั้นจะไม่หนี โปรดกลับมาเป็นสี โอสี สีต้องทานยา สีต้องทานยา ให้เธอนั้นหายดี สี สีต้องให้สัญญา เธอนั้นจะไม่หนี โปรดกลับมาเป็นสีคนเดิม โปรดกลับมาเป็นสีคนเดิม สี สีต้องให้สัญญา เธอนั้นจะไม่หนี โปรดกลับมาเป็นสีคนเดิม โปรดกลับมาเป็นสีคนเดิม
กลับมาแล้วครับคุณผู้ชมเมื่อกี้เราไปดู เอ็ม วี ของเขาโหเศร้ามากเลยฮะแต่ว่าตอนนี้อย่าเพิ่งเศร้าครับเพราะว่านักร้องอยู่ข้างเราแล้วฮะยินดีต้อนรับนะครับคุณ M Kriengsak สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่าก่อนอื่นเลยให้คุณ M Kriengsak เนี่ยแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับผมเกรียงศักดิ์นะครับ เป็นเจ้าของผลงานเพลงสีทานยาครับผม
อ่าศรีธัญญาก่อนจะพูดถึงเพลงมาเป็นศิลปินได้ไงครับ
คือชอบในการร้องเพลงแล้วก็ชอบเล่นกีตาร์
ตั้งแต่เด็กเลยใช่ไหม
ตั้งตั้งแต่เด็ก
มันก็เลยเป็นความฝันของเรา
ใช่ แล้วก็อยากทำเพลงให้แบบอยากมีเพลงเป็นของตัวเองอะไรประมาณเนี้ยอ่า
อืม อ่าก็เลยสักครั้งหนึ่งพอโตแล้วขอสักครั้งหนึ่ง
อ่าสัก สักครั้งหนึ่งในชีวิตแล้วกัน
แต่คือมีเพลงเดียวแล้วไม่มีอีกแล้วใช่ไหม
มีเพลงเดี๋ยว
อ๋อ โอเคโอเคเดี๋ยวมีเดี๋ยวมีโอเค
เดี๋ยวมีครับผม อ่ะเดี๋ยว เอฟ ซี หายหมดเลย
เอซี่ไฮโมดโอเคพูดถึงเพลงหน่อยศรีธัญญาไหนเล่าหน่อยว่า
ครับ
เพลงนี้มันเกิดขึ้นเพราะอะไรทำไมมันถึงต้องเป็นศรีธัญญา
คืออันดับแรกก็คืออยากอยากให้คนที่มีอารมณ์ที่แบบเศร้าๆหรือซึมเศร้าอยู่ หรือเป็นคนที่
ขี้เหงา
อ่าขี้เหงาอะไรประมาณเนี้ยอยากให้แบบ
ดีขึ้น
กลับมาสดใสร่าเริงเหมือนเดิมอะไรประมาณนี้ครับ
อ่า อืมไหนเล่าหน่อยว่าแล้วไปแต่งมาได้ไงเพลงนี้มันจากยังไง
อ่าจากประสบการณ์ผมที่อ่าโดยตรงก็คือไปเจอคุณป้าท่านหนึ่ง
โดยตรง อ่า
ที่ที่ผมไปร้าน
อ่าร้านร้านร้านบันเทิงร้านหนึ่งอ่ะไปเจอคุณป้าไงต่อ
บันเทิงสถานบันเทิงอ่า ร้านบันเทิง แล้วทีนี้เจอคุณป้าท่านหนึ่งถือถือขวดเครื่องดื่ม
อืม
แล้วก็ไปเต้นกลางถนน
โหอันตรายนะเนี่ย
อ่าอันตรายแล้วเราก็สังเกตไปไงว่าเฮ้ยแกไปเต้นทำไมวะเนี่ย
<laughs>
แต่แต่เหมือนคนแถวนั้นเขาจะรู้จักแกอยู่แล้วว่า
อ๋อว่าแกเป็นอย่างนี้อ่าแล้วไงต่อ
อ่า แล้วแล้วทีนี้อยู่ดีแกก็เดินนั่งกับเราเราก็ตกใจไง
เฮ้ย คุณป้าขอแจมด้วย
อ่าเพราะว่าเราก็สังเกตแกตลอดอยู่แล้วเพราะว่าแกก็เหมือนคนไม่ค่อยปกติเท่าไหร่ประมาณเนี้ย
อ่า
ผมก็สังเกต
อ่าพอแกมานั่งด้วยแล้วไงครับแต่เราก็ไม่ได้ไม่ได้มีความแบบว่าไม่อยากนั่งกับเขาก็นั่งได้ก็อ่าอ่าแล้วเราคุยคุยคุยกับเขาไหม
ไม่ก็นั่งได้นั่งได้เออ นั่งนั่งได้แกก็คุยถามเอ็งเอ้ยหนูเอ็งอยู่ไหนเป็นคนที่ไหนอะไรประมาณเนี้ยคุยไปคุยมาจับใจความได้ว่าอ้าวเป็นคนบ้านเดียวกันอีก
สบายเลย
เป็นคนอ่าจังหวัดเดียวกันอีกอ่า
คุยถูกคอต่อ แล้วหลังจากนั้นเป็นไงอีกหลังจากนั้นหลังจากที่คุยกันถูกคอแล้ว
หลังจากที่คุยถูกคอสักพักแกก็เดินหายไปเลยก็
เหมือนในเพลงเลยเนอะ
อ่าประมาณนั้น
อยู่ดีๆเธอก็มาแล้วเธอก็หายไป
ลาหายไป
อ่ะมันแล้วแล้วตอนตอนตอนพอคุณคุณคุณป้าเขาหายไปเนี่ยเรารู้สึกยังไงงง
ก็งงอยู่เออก็อยู่ดีอ้าวได้นั่งคนเดียวละ <laughs> เออ
<laughs> โอเคก็เลยเป็นที่มาของเพลงศรีธัญญา
ศรีธัญญา
แล้วศรีธัญญาในในเพลงเนี่ยความหมายจริงๆมันคือยังไงครับ
ก็อยากอยากให้คนก็อย่างที่บอกครับก็อยากให้คนที่ซึมเศร้าอยู่หรือ
หรือคนที่แบบมีอารมณ์ที่
หรือคนที่แบบ
ดาว
เขาเรียกว่าอะไรอะผิดหวังอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วแล้วกลายเป็นอีกคนอะอยากให้เขากลับมาเป็นเหมือนเดิมอา
ๆอ่า มีความสดใสเหมือนเดิมมีความน่ารักเหมือนเดิมมีชีวิตชีวาขึ้น
ใช่ อาประมาณนั้น
อ๋อก็เลยเป็นเพลงนี้เอาพูดถึงแนวเพลงหน่อยแนวเพลงเนี้ยผมฟังแล้วมันเป็นแบบยุคแบบเก้าสิบร็อกเก้าสิบ
ครับ
ใช่ไหมทำไมต้องเป็นร็อกเก้าสิบครับ
ร็อกเก้าศูนย์คืออันดับแรกก็คือฟังง่ายครับอันดับสองก็คือติดหูมาตั้งแต่เด็กอะคือแบบว่าเอ๊ะฟังยังไงมันก็ไม่เบื่อมันติดหูไปแล้วแบบว่าเออ sound ดนตรีแนวดนตรีแบบเนี้ยเออเจ๋งดี
อืม อืม อ่าฮะ คือแบบคำพูดตรงๆซื่อๆเข้าใจความง่ายเข้าใจง่ายอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอืมแล้วอย่างงี้ชอบร็อกๆแบบเนี้ยมี
อาซื่อๆครับ เข้าใจง่าย
idol ไหมครับ
idol ก็คนนี้เลยพี่เสกโลโซอา
อาพี่เสกโลโซผมจะบอกนะว่าแขกรับเชิญที่มาที่เนี่ยส่วนมากอะพี่เสกเป็น idol ของศิลปินหลายๆคนเลยทำไมทำไมต้องเป็นพี่เสกครับ
ของจริงครับผม <laughs> ของจริง
<laughs> คือคือยังไงไหนทำไมเล่าให้ฟังหน่อย
ประประมาณว่าเนื้อหาฟังง่าย
เนื้อหาของเพลงอืม
ดนตรีฟังง่ายคำพูดบ้านๆตรงๆอย่างอย่างที่ผมชอบเลยประมาณว่า
อืม
เหมือน
พูดกับเราแล้วเรา get เราเข้าใจเลย
อาเราเข้าใจอะเออ
อาแล้วอย่างงี้มีเพลงที่ชอบไหมอย่างของพี่เสก
มีอะไรก็ยอมแล้วก็จักรยานสีแดง
อาอะไรก็ยอม
ที่ ที่จริงก็หลายเพลงแหละ
แต่ชอบชอบชอบในนี้คือสองเพลงนี้เลยเป็นเพลงที่อ่าหนึ่งเศร้ากับอีกอันหนึ่งคือสนุก
อา ใช่ อา
อาแล้วอย่างงี้อย่างนี้มีมีอิทธิพลกับเราไหมในการที่แบบว่าเราแต่งเพลงหรือเราเอามาร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยครับมีอิทธิพลกับเราไหม
โอ้มีเยอะนะมีมีเยอะมีเยอะก็ประมาณว่าอย่างอย่างเพลงนี้ใช่ไหมก็คืออยากอยากให้แต่งออกมาฟังง่ายเข้าใจง่ายอย่างเงี้ยก็คือแนวดนตรีก็ง่ายๆสบายๆอะไรประมาณ
อา อื ม แล้วก็รวมถึงวิธีการสื่อออกมาด้วยอาโอเคงั้นเดี๋ยวช่วงหน้าครับเรามาฟังเพลงศรีธัญญาแบบสดๆกันวันนี้คุณเอ็มจัดมาให้ครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
ใช่
ฉันกำลังมองเห็นตัวเธอที่สับสน ดูเธอวกวน อยู่ตรงที่เก่ายังแปลกใจ ภายในใจของเธอนั้นดูช่างปวดร้าว มีแต่ความเหงา ความเศร้าในจิตใจ แต่เธอเองก็ร่ำร้อง ทำได้แค่เลี้ยวมอง รำร้องทำไม และเธอก็เดินมาหาฉัน ฉันได้แต่กลับหลัง แล้ววิ่งลับหายไปสี สีทานยา สีต้องทานยา ให้เธอนั้นหายดี สี สีต้องให้สัญญา ว่าเธอนั้นจะไม่หนี โปรดกลับมาเป็นสีคนเดิม ไม่ไหว มันสั่นไปหมดแล้วใจความรู้สึกที่มีข้างใน เมื่อเห็นหน้าเธอ และฉัน จะเก็บเอาไปฝันไหม จะคมตานอนหลับลงเมื่อไร ให้ผ่านไปในคืนนี้และฉันก็ฝันถึงเธอที่รำร้องทำได้แค่เลี้ยวมอง รำร้องทำไม และเธอก็เดินมาหาฉัน ฉันได้แต่กลับหลัง และวิ่งลับหายไปสี สีทานยา สีต้องทานยา ให้เธอนั้นหายดี สี สีต้องให้สัญญา ว่าเธอนั้นจะไม่หนี โปรดกลับมาเป็นสีคนเดิม โปรดกลับมาเป็นสีคนเดิม
วู้ โอ้โหเป็นเพลงที่เข้าใจง่ายมากนะเนื้อหานี่ฟังง่ายมากเลยกับเพลงศรีธัญญาคอร์ดก็เล่นง่ายสี่คอร์ดเอง
สี่คอร์ดวนทั้งเพลง
วนเลยแล้วก็เนื้อหาง่ายเอามาพูดถึงเพลงต่อเมื่อช่วงแรกเราไปดู เอ็ม วี มาเล่าหน่อยได้ไหมว่า เอ็ม วี พูดถึงเกี่ยวกับยังไงครับ
ก็มีผู้หญิงคนหนึ่ง แบบว่าแฟนเขาเป็นทหาร
อืม
แล้วทีเนี้ย คือเขามีแผนกันว่าหลังจากกลับมาจากฝึกทหารเสร็จเขาจะมาขอผู้หญิงคนนี้แต่งงาน
อืม อืม
แล้วทีเนี้ยผู้ชายคนเนี้ยก็เสียชีวิตในระหว่างฝึก มันก็เลยทำให้ผู้หญิงคนเนี้ยเสียสติไป
คือเป็นเขาเรียกว่าช็อก
ช็อกเลย
แล้วก็ทำให้จากคนที่แบบมีความมียิ้มแย้ม
คาดหวังอ่ะเออ
มี อ่า รอยยิ้มบนใบหน้ากลายเป็นคนที่เศร้า
ครับ
ไปเลย
มีเหมือนคนมีความคาดหวังแล้วก็ผิดหวังแบบอย่างร้ายแรงในชีวิตครั้งหนึ่ง
อืม คุณก็เลยเหมือนจะ เหมือนแบบว่าให้ เหมือน เหมือนแบบว่า ก็เอาเพลงเนี้ยบอกเขาว่า เฮ้ย ให้ทานยาจะได้หายดี
ใช่
อะไรงี้ใช่ไหม
ประมาณนั้น
แต่ผมได้ ได้ข่าวมาว่าเพลงนี้นี่เขาเรียกว่า Based to อะไรนะ True Story ใช่ไหม เป็นเรื่อง เป็นเขาว่าเป็นเรื่องจริงเกือบจะ
<laughs>
แปดสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้โหแปดสิบเปอร์เซ็นต์เลย
เออ ใครอยากรู้
แต่งแต่งโดนใจ
แต่งโดนใจด้วย
อ่าแต่งโดนใจ
ไงก็ลองไปดูนะครับว่า เอ็ม วี จะเป็นไง ลองกลับไปดูใครดูไม่ทัน ลองย้อนกลับไปดูใน YouTube ก็ได้ อ่า ว่าเรื่องจริงจะเป็นยังไง <laughs> อ่า ทีนี้พูดถึงเกี่ยวกับ อ่า การทำงานหน่อย เพลงนี้นอกจากจะแต่งเองแล้ว ร้องเองแล้ว มีส่วนร่วมอะไรอีกไหม
ก็มีเรียบเรียง เรียบเรียงดนตรี
อืม ก็ให้ออกเป็นยุค เก้าสิบร็อกๆหน่อย
ครับ ครับ
แล้วเป็นไง ยากไหมในการที่อัดเพลงครั้งแรกของตัวเอง
อ๋อ ยากครับ เพราะว่าไม่ค่อยมีประสบการณ์ด้านนี้
อืม แต่ก็ทำออกมาได้ถือว่าได้ดีนะ ถือได้ดีเลยนะเพลงแรก แล้วเพลงหน้ามีแน่ๆใช่ไหม
มีครับมี
อ๋อมีแน่ๆ เพลงที่ เพลง เพลงที่สองน่าจะเป็นเกี่ยวกับพยาบาลอีกไหม แบบเพลงแรกศรีธัญญา
<laughs> ไม่แน่ใจ
เพลงที่สองแบบเปาโล เพลงที่สามจันทีอะไรเงี้ย
อ๋อ เออ อันนี้ก็ดีนะ ทำไหม
<laughs> โอเค อันนี้นอกเรื่องนิดนึงหลังจากปล่อยเพลงแล้วอ่ะ
อืม
เป็นไงบ้างกระแสตอบรับ
ล้นหลามเลยครับผม
รู้สึกแบบว่าตกใจไหม แบบเราปล่อยเพลงปุ๊บ เฮ้ย ไม่คิดว่าจะมีคนแบบชอบอะไรขนาดนี้ แบบ
ใช่
ยอดวิวก็ขึ้นแบบเรื่อยๆเลย
ครับ
เป็นไงบ้าง
ก็ ก็รู้สึกดีใจอยู่ที่อย่างน้อยคนก็ คือผมเขาเรียกว่าเป็นศิลปินที่ก็ยังไม่มีชื่อเสียงไม่มีอะไร มีคนดูขนาดนี้ผมก็ภูมิใจ
ก็คือไม่คาดหวัง
ใช่ใช่
แล้วเป็นไงเพื่อนๆทักมาแซวอะไรกันไหม
ก็ทักมาบอกว่า โอ้โห เพลงดีเลยอะไรประมาณนี้
อื
เข้าใจง่ายอะไรประมาณนี้
ม ก็รู้สึกก็แฮปปี้กับตรงนั้น โอเค เราพูดเรื่องเกี่ยวกับเพลงเยอะแล้วฮะ คราวนี้เราพูดเกี่ยวกับกีฬาบ้าง อย่างคุณเอ็มอย่างเงี้ย เป็นชาวร็อกอย่างเงี้ย พี่ตูนชาวร็อกตีปิงปอง
อ่า
หลายๆคน อ่า มีหลายคนที่เป็นชาวร็อกเตะบอลอะไรอย่างเงี้ย อย่างคุณทำอะไรครับ
อย่างผมตอนนี้
ตอนนี้เลยนะ
ตอน
อ่ะ ตอนนี้คือนั่งอยู่
ตอน ตอน ตอนนี้นั่งอยู่ แต่คือจริงๆอ่ะ ผม ผมเคยออกกำลังกายตั้งแต่ประมาณช่วง ปวส ปวช เงี้ยแต่ตอนนี้คือไม่ได้ออกแล้ว
<laughs> อ่า อ่า แล้ว แล้ว
แต่ชื่อชอบดู
ชอบ ชอบดูอะไรครับ
ชอบดู ชอบดูพวกฟุตบอลอะไรแบบนี้
ฟุตบอลเหรอ แสดงว่ามีทีม
ฟุตบอล
มีทีมที่ชอบไหม
ครับ
ทีมอะไรครับ
อาร์เซนอล
โอ้ย เป็นคนแรกที่พูดถึงอาร์เซนอล
อ่า
น้อยคนนะครับ ส่วนมากมาก็จะเป็นแมนยูลิเวอร์พูลนะครับ เชลซีโผล่มาสักคนนี่อาร์เซนอลมาแล้วนะ
ผมชอบอะไรไม่เหมือนใครแล้ว
ทำไม ทำไมชอบอาร์เซนอลนะ
ก็เตะดีเหมือนกัน
เตะดีเหมือนกันโอเคก็ชื่นชอบชื่นชอบเป็นกีฬาแล้วก็
ใช่ครับ
ก็ออกกำลังกายด้วยการเตะบอลด้วยบางครั้งใช่ไหม
บางครั้งครับ นาน ๆทีครับ
โอ้อืมโอเคอ่ะสุดท้ายครับอยากให้คุณเอ็มครับฝากผลงานหน่อยว่าสามารถไปติดตามฟังเพลงหรือติดตามผลงานคุณเอ็มได้ที่ไหนครับ
ครับ ผลงานเพลงศรีธัญญานะครับ ก็ฝากติดตามผ่านช่องทางยูทูบ สตรีมมิงทุกช่องทาง แล้วก็ เอ่อ ทักทายผมได้ที่ เฟซบุ๊ก ไร้นามครับผม อย่าลืมทักทายกันมานะครับผม
อืม อ่าเป็นกำลังใจให้เขาด้วยนะฮะแล้วก็เพลงหน้ามีแน่นอนใช่ไหม
มีครับผม มี
<laughs> รอติดตามว่าเป็นเพลงอะไรครับวันนี้ขอบคุณคุณเอ็มมากครับขอบคุณคร
ขอบคุณคัรับ
บ ช่วงหน้าจะมีอะไรเราไปติดตามกันครับจบไปแล้วนะครับกับการสัมภาษณ์คุณเอ็ M.Kriengsak นะฮะก็ฝากติดตามผลงานเขาด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ขอขอบคุณครับสถานที่สวยๆครับที่นูมิวสิกนะครับผมที่ขายอุปกรณ์ดนตรีนะครับห้องซ้อมห้องบันทึกเสียงนะครับที่ซอยลาดพร้าวร้อยหนึ่งฮะยังไงก็ลองติดตามที่แฟนเพจเขาได้แล้วกันนะครับผมสำหรับครั้งหน้าจะเป็นศิลปินคนไหนครับต้องรอติดตามวันนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ
นั่งคิดโจทย์ที่ครูสั่งไว้ ตอบได้เลยทันใดใช้เวลาเพียงแค่นิดเดียว เป็นคนชอบเรียนคณิต ชอบคำนวณชวนคิด ไม่อยากเลยสักนิดแค่เพียงลองทำและตั้งใจ ยิ่งคิดโจทย์ที่เธอฝากไว้ จะบวกจะคูณยังไงก็ยังไม่เข้าใจสักที ไม่ง่ายอย่างที่เคยคิดวันนี้ทำไมมันดูยากจัง จะต้องใส่สูตรแบบไหนให้ใจของเราคิดเหมือนกัน ก็รักเป็นเรื่องของใจไม่ใช่คณิตที่ต้องคิดไว้ ก็ฉันนั้นคิดวนไปแต่เรื่องเธอ ฉันเลยของฉันคือเธอแต่ว่าฉันเลยของเธอคือใคร อยากจะรู้ต้องคิดยังไงให้คำตอบคือรักกัน น่ารักบวกกับความสดใส จะตรงกับใจเธอไหมหรือฉันต้องว่าใส่คอสแทนถอด square ติด root เอามายกกำลังในกราฟหัวใจ ใส่สมการตัวไหนขอให้ไม่ได้เป็นศูนย์แล้วกัน ก็รักเป็นเรื่องของใจไม่ใช่แค่นิดที่ต้องคิดไว้ ก็ฉันนั้นคิดวนไปแต่เรื่องเธอ ฉันเลยของฉันคือเธอแต่ว่าฉันเลยของเธอคือใคร อยากจะรู้ต้องคิด ยังไงให้ตอบลับ
เคยคิดว่าสมการความรักคงคล้ายวิชาเลขฉันเลยเอา sine cos tan มาวัดหามุมองศาที่มันเป๊ะแต่ความรักมันไม่มีสูตรสำเร็จหรือวิธีการเช็คฉันเลยยังงงในสมการว่านี่ความจริงหรือมันเท็จคำตอบมันหายากฉันเลยยังไม่สามารถจะรู้ว่าใจของเธอมันเป็นยังไงไม่รู้ความตื้นลึกบางหรือหนากว้างพื้นที่ใจเธอไม่ใช่สามเหลี่ยมที่วัดแค่สามด้านใจเธอเดาไม่ได้คำตอบมันยากเกินกว่าจะหาค่า
ก็รักเป็นเรื่องของใจไม่ใช่คณิตที่ต้องคิดไว้ ก็ฉันนั้นคิดวนไปแต่เรื่องเธอ เฉลยของฉันคือเธอแต่ว่าเฉลยของเธอคือใคร อยากจะรู้ต้องคิดยังไงให้ตอบลับ
เคยคิดว่าสมการความรักคงคล้ายวิชาเลขฉันเลยเอา
รักเป็นเรื่องของใจไม่ใช่คณิตที่ต้องคิดไว้
sine cos tan มาวัดหามุมองศาที่มันเป๊ะแต่ความรักมันไม่มีสูตรสำเร็จหรือวิธีการเช็คฉันเลยยังงงในสมการว่านี่ความจริงหรือมันเท็จคำตอบมันหายากฉันเลยยังไม่สามารถจะรู้ว่าใจของเธอมันเป็นยังไงไม่รู้ความตื้นลึกบางหรือหนากว้างพื้นที่ใจเธอไม่ใช่สามเหลี่ยมที่วัดแค่สามด้านใจเธอเดาไม่ได้คำตอบมันยากเกินกว่าจะหาค่า
ก็ฉันนั้นคิดวนไปแต่เรื่องเธอ เฉลยของฉันคือเธอแต่ว่าเฉลยของเธอคือใคร อยากจะรู้ต้องคิดยังไง คำตอบสุดท้า ย คือรักกัน